สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอ ภาพรวมกฎหมายดิจิทัล หัวข้อวันนี้นะคะก็คือ Priority กฎหมายการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กฎหมายการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม การนำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาใช้เป็นพลังในการขับเคลื่อนเพื่อให้ไปถึงจุดหมาย โดยเฉพาะเทคโนโลยีดิจิทัล เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีดังกล่าวได้เข้ามามีบทบาทกับชีวิตประจำวันของคนไทยเป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับภาคอุตสาหกรรมที่ต้องหันมาพึ่งพาเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อก้าวไปสู่การทำงานในโลกยุคใหม่ด้วยความทันสมัย เพิ่มรายได้และลดต้นทุน และจากการที่เทคโนโลยีในทุกๆด้านมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทำให้ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีอยู่เสมอ ซึ่งพบว่าปัจจุบันคนไทยมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ทั้งการเล่น เฟซบุ๊ก สมาร์ทโฟน และแท็บเล็ตเป็นจำนวนมากขึ้น ดังนั้น การเร่งพัฒนาความรู้ การสร้างความตระหนักด้านการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลให้กับทุกภาคส่วนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ ทั้งภาคธุรกิจ การศึกษา ภาคราชการ เกษตรกรรม การท่องเที่ยว การขนส่ง และการทำอุตสาหกรรม
ความหมาย เศรษฐกิจดิจิทัล คือ เศรษฐกิจและสังคมที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการปฏิรูปกระบวนการผลิต การดำเนินธุรกิจ การค้า การบริการ การศึกษา การสาธารณสุข การบริหารราชการแผ่นดิน รวมทั้งกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมอื่น ๆ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในสังคมและการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น
นโยบายและทิศทางขับเคลื่อนดิจิทัล แนวคิดในการบริหารจัดการระบบเศรษฐกิจให้สอดคล้องกับยุคดิจิทัลเศรษฐกิจแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนคือ หนึ่ง ดิจิทัลคอมเมิร์ซ ในอดีตมักกล่าวถึงอีคอมเมิร์ซ แต่ในยุคปัจจุบัน ตลาดการค้าดิจิทัลได้แตกแขนงไปสู่ โมบายคอมเมิร์ซ และโซเชียลคอมเมิร์ซ ที่ขายของผ่านเว็บไซต์ออนไลน์หรือการค้าบนระบบดิจิทัลที่กระตุ้นการพัฒนาเศรษฐกิจได้รวดเร็ว สอง ดิจิทัลการเปลี่ยนแปลง การนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลต่างๆ มาประยุกต์ใช้ให้เกิดมูลค่าทางธุรกิจ นอกเหนือจากการค้า แต่เป็นเรื่องของประสิทธิภาพในการทำธุรกิจ และขีดความสามารถในการแข่งขัน ด้านการทำงานลดต้นทุนเพื่อความพึงพอใจของลูกค้า สาม ดิจิทัลการบริโภค การนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นช่องทางการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์เพื่อให้ประสิทธิภาพในการทำธุรกิจต่างๆ
กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พระราชบัญญัติการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ หมวดสี่ กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม มาตรา ยี่สิบสาม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้จ่ายเกี่ยวกับการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายแผนระดับชาติว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล มาตรา ยี่สิบเจ็ด ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่า คณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กลไกในการขับเคลื่อนสังคมไทยสู่สังคมดิจิทัล โดยมีหน้าที่หลักในการสนับสนุนและอุดหนุนทุกภาคส่วนในการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หวังผลักดันให้เกิดการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม และเกิดประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอย่างแท้จริง
สรุป
พระราชบัญญัติการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ มีความสำคัญเนื่องจากมีความสอดคล้องกับการนำพาประเทศไทยไปสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ที่มีความมุ่งเน้นการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศให้ถูกขับเคลื่อนด้วยวัฒนธรรมและเทคโนโลยีดิจิทัล ภายใต้วิสัยทัศน์และยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลกำหนดไว้ ซึ่งการที่จะทำให้นโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เกิดขึ้นได้ต้องประกอบด้วยกลไกสำคัญ สาม ประการ คือ ประเภทแรก การใช้เครื่องมือดิจิทัลเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม ประการที่สอง คือ การใช้เครื่องมือดิจิทัลเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และประการที่สาม คือ การใช้เครื่องมือดิจิทัลสร้างความยั่งยืนให้เกิดเป็นรูปธรรม ซึ่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในยุคดิจิทัลถือเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยที่จะมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้าโดยอาศัยความร่วมมือของทุกภาคส่วน ทั้งจากรัฐ ภาคเอกชน และภาคสังคมต่างๆ อันทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศนวัตกรรม และนำพาประเทศไปสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ได้ในที่สุด